กดหน้าเอาลูกเราลอง ได้จริงเลย เยอะเลยครับก็เป็นที่พัก นับหนึ่งนับสามหน่อย โอเค ขอบคุณมากครับ วันนี้ นะครับ ความพร้อมต่างๆนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ ท่านพ่อพามของเราพ่อวิทิตกตศิลาผู้นำพาลูกหลาน ประกอบพิธี อันศักดิ์สิทธิ์เป็นมหามงคลในวันนี้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วนะครับขอเชิญนางรำครับนางรำทุกขบวนเชิญเลยครับเชิญเลย มา วันนี้นายกเทศบาลนะครับท่านกันพงศ์จะเป่าแคน เห็นแค่บอกกับท่านกิตติศักดิ์เปิดบอกโอ้ยกันนึกว่าจะสิสันเอง เชี่ยโยครับนายกกิตติศักดิ์ของผมเป็นแม่งาน แล้วก็พี่น้องประชาชนในภาคหมู่บ้านก็เป็นผู้มีส่วนร่วมหน่วยงานราชการ จากปกครองจากสถานีตำรวจภูธรจาก โรงพยาบาลราศีสไลยนะครับขอเชิญนะครับ เชิญ
ขณะนี้ประธานในพิธีคือท่านอำเภอราศีสไลย นายสราวุฒิสงโขมกำลังจุดธูปเทียน บูชาผู้มีพระคุณบรรพบุรุษรวมทั้งเทพา
ทุกท่านประนมมือหน่อยนะครับประนมมือหน่อย
ของชาวอำเภอราศีสไลยนะครับ รวมธูปรวมธูป ลมเป็นธรรมดาจุดไปเรื่อยๆจะทำไม ถ้าไม่ลมเราก็ไม่มีอากาศจะอยู่ไม่ได้ ตอน ใจเย็นๆความเพียรเพื่อความสำเร็จใช้เวลานิดนึง ของมีค่ามากใช้เวลานานมาก จุดแล้วเป็นอันจุดนะครับการทำไปก็เป็นธรรมดา ไอ้หมอสนัยมาพร้อมอยู่
สนัย มาใกล้ๆ สนัย
นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ พุทธสังมิสรณังวรังอายุวัฒนัง เมชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้บริสุทธิ์ปราศจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ พระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกเป็นที่เคารพนับถือสูงสุด กว่าสิ่งเคารพนับถือใดๆนิมิตตังสาธุรูปานังพุทธพจน์กล่าวสอนลูกๆทั้งหลายว่าคุณธรรมประจำคือ ผู้มีจิตสำนึกรำลึกอุปการะคุณของบุคคลหรือสิ่งใดที่มีต่อตนแล้ว ได้ทำความดี ตอบแทนบุญคุณนั้น ด้วยสัมมาคารวะนั่นเป็นนิมิตหมายบ่งบอกถึงความเป็นคนดี และเป็นอุดมมงคล วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งประกอบไปด้วย นายอำเภอราศีสไลยนายสราวุธสงโฉม ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรราศีสไลยพันตำรวจเอก ณัฐกิจ เจริญเกตสุวรรณ ท่านนายกเทศบาล ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลเมืองคง ท่านนายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลเมืองคง หัวหน้าส่วนราชการ โรงเรียน และ องค์กรทั่วไป ที่เป็นชาวราศีสไลย วันนี้แม้มาไม่หมดก็ถือว่ามาตัวแทนฝากใจมาร่วมพิธี วันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำ เดือน 3 ปีเถาะ ปวงข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน ของบรรพบุรุษณขณะนี้ขอน้อมรำลึกถึงพระคุณเริ่มตั้งแต่คุณมารดาบิดา เพราะเป็นผู้มีพระคุณเบื้องแรกเป็นผู้ให้กำเนิดเลี้ยงดูเป็นครูคนแรกเป็นทักษิณายบุคคลและเป็นครูของลูก น้อมรำลึกถึงครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้สั่งสอนให้อ่านเขียนเรียนรู้สรรพวิชาพร้อมด้วยหลักจรรยาความประพฤติดีอยู่มีสุข น้อมรำลึกถึงเทพประจำธาตุทั้งสี่อาโปจเทวาปัทวีจเตโชวายโยตถาคโมนะมะทะน้ำดินลมไฟ น้อมรำลึกถึงบรรพบุรุษผู้กล้า ที่พาลูกหลานสร้างบ้านแปลงเมือง ตั้งแต่พระยากตะศิลามาสร้างบ้านเมืองณที่นี้นามว่าเมืองกรุงโคกหรือเมืองกตศิลาเมื่อพุทธศักราช 1300 เศษ จากนั้นพ่อเมืองราศีสไลยคนแรก ท้าวจันศรีหรือพระประจนปัจจานึก ได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้เป็นนายอำเภอราศีสไลยคนแรกณเมืองเก่าบ้านเมืองเก่าณปัจจุบันอยู่ได้ประมาณ10 กว่าปี ก็ได้ย้ายเมืองเก่ามาตั้งเป็นอำเภอราศีสไลยมาจนกระทั่งปัจจุบัน ซึ่งอำเภอราศีสไลยมีขุนบริหารชนบทเป็นนายอำเภอคนแรก เรื่อยมาจนกระทั่งผู้มีแนวคิดในการพัฒนาสร้างสรรค์ หลวงคงคณานุการที่เห็นผลงานท่านในปัจจุบันคือถนนหรือซอยต่างๆในเขตเทศบาลที่เรียกว่าถนนนั่นซอยนั่นซอยนี่ดังที่เห็นปรากฏนั่นคือท่านพาดัดแปลง นายสมหมายฉัตรทองในอำเภอราศีสไลย ถ้าดูในทำเนียบในอำเภอก็จะอยู่อันดับที่ 2509 ได้พาลูกหลานฟื้นฟูวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เป็นโบราณสถานโบราณบรรพบุรุษ ก็ได้พบว่าพระเจ้าพระยากตะศิลาเป็นผู้สร้างเมืองแรกเรียกว่าเมืองคงโคกหรือเมืองกตศิลา เมื่อพุทธศตวรรษหรือพ.ศ. 1300 เศษ จึงได้พาชาวราศีสไลโดยลูกหลานชาวเยอเป็นหลัก ได้ฟื้นฟูพื้นที่บริเวณโบราณสถานตั้งแต่พุทธศักราช 2523 เริ่มดำเนินการปฏิบัติพิธีลำลึงถึงบรรพบุรุษซึ่งเรียกปัจจุบันว่าวันพญากตะศิลารำลึก ตั้งแต่พุทธศักราช 2524 เป็นต้นมาเมื่อถึงพุทธศักราช 2492 มีพี่น้องขอเปลี่ยนแปลงจึงได้กำหนดเอาวันขึ้น 13 14 ค่ำซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันนี้วันที่ 22 และ 23 พรุ่งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องต่างถิ่นทางไกลได้เดินทางมาร่วมให้ถึงทัน ไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้จึงขออนุญาตและท่านก็อนุญาตให้ดำเนินการ ขอให้ลูกหลานได้ทราบว่าเมื่ออนุญาตให้ดำเนินการจากวันดังกล่าวแล้ว ท่านไม่ให้เปลี่ยนแปลงอีกต่อไปให้กำหนดถือปฏิบัติไปจนเรื่อยๆและจะทำแต่ส่วนเดียวคนเดียวนั่นหมายถึงเมื่อก่อนองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองคงเป็นหลัก ต่อมาก็ได้เชิญเทศบาลในฐานะลูกหลานอยู่ช่วยกันติดกันร่วมดำเนินการด้วย เพื่อให้ลูกหลานได้มีส่วน อันเยียกันตศิลาจะเขยตั้งไงแน่แซมไส้คืนวอโปโคตรทุกหม้อที่ ลวงเจ้าเด้อเจ้ากอดซ้ำๆดิกัน ทุกคนต้องรักษาวัฒนธรรมประเพณีปีนี้มีพิเศษมีจำนวนมากมีการตั้งกายรักษาวัฒนธรรมประเพณีของชาวเยอและการนาฏศิลป์การเสริงสนัยนั่นเป็นการอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาที่เจ้าปู่ได้สร้างและสืบทอดสืบมาจนกระทั่งถึงเหล่าหลาน วันนี้ลูกหลานทุกคนพร้อมใจพร้อมกันนั้นก็ได้สร้างรูปหล่อทองสำริดองค์ใหม่ตามที่เจ้าปู่นิมิตแล้วนิมิตอีกแก้แล้วแก้อีกจนกระทั่งสำเร็จดังปรากฏจึงมาร่วมแห่ในวันนี้ปีนี้เป็นปีแรกสัพเพเทวานุโมทันตุขอเทพทั้งปวงจงมีจิตปราโมทย์ร่วมอนุโมทนาทั้งในวันนี้และวันพรุ่งนี้เพื่อความสวัสดีมีบุญมีกุศลส่งเสริมให้เกิดความสวัสดีโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เดี๋ยวอนุญาต เพราะท่านเห็นบอกคอว่างๆ เดินท่านขึ้น ลูกหลานนางรำคนสวยคนงามคนใจดีทั้งหลาย จะประหยัดเวลาเราจะฟ้อนไปพร้อมกันจะได้ไหมหรือจะแยกเป็นส่วน หรือจะเอาคนละส่วน ตามที่เตรียมนะครับ ไหนนักดนตรีเราไปอยู่ที่ไหน เดี๋ยวนะ ครบสมบูรณ์แบบสักนิด
ได้อยู่ครับอาจารย์ เห็นหมดครับ
พร้อมหรือยังครับ พร้อมที่จะออก เคลื่อนขยับหรือยัง เอาละครับเตรียมตัวทุกขบวนนะครับประจำที่ นะครับประจำที่
เสียงเพลงลำประกอบทำไมไม่ขึ้นล่ะครับพร้อมหรือยัง ชุดใหญ่ชุดใหญ่ พร้อมไหม เห็นเตรียมพร้อมอยู่ เพลงขึ้นดิ
ครับ
ครับเดี๋ยว เราจะเคลื่อนขบวนของเรือแล้วก็นางรำบวงสรวงออกไปก่อนนะครับแล้วขบวนนางรำจะต่อท้ายจากรถเครื่องเสียงคันที่หนึ่ง นะครับต่อท้ายจากรถเครื่องเสียงคันที่หนึ่งนะครับแล้วเราจะรำนะครับ รำก่อนเคลื่อนนะครับแต่เราจะรำหลังจากที่ขบวนตั้งแถวแล้วนะครับ เปิดเพลงคันที่สองครับ
สำหรับริ้วขบวนนะครับสำหรับริ้วขบวนอันดับแรกก็คือ รถ
พร้อมนะครับต่อไปเป็นการแสดง ในชุดขบวนรำของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบนคงอีกหนึ่งชุดการแสดงก่อนที่จะเคลื่อนขบวนไปครับ
ติดตามด้วยขบวนนางรำบวงสรวงติดตาม
ขอเสียงสดๆปรบมือให้กับนักรำหน่อยเร็ว ปีนี้เกือบ500ชีวิตนะครับปีหน้านี้เอาพันคนกันยังงานฟุตบอลประเทศก็ท่านกำนัน
ตามขบวนของตนเองนะครับตามขบวนของตนเองวันนี้มีทั้งหมด17ขบวนนะครับ มีทั้งหมด
<laughs> ก็เป็นขบวนฟ้อนรำจากพี่น้องชาว ตำบลเมืองคงแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอราศีสไลย ลูกหลานพญาไส้นะครับที่ อยู่ในอำเภอราศีสไลยเข้าร่วม ส่วนหลายเป็นชาวตำบลเมืองคงนะครับ
สำหรับในขณะนี้นะครับขบวนก็กำลังเคลื่อนออกจากจุดเริ่มต้นหน้าเทศบาลตำบลเมืองคง
กว่า 200ชีวิตนะครับ นำโดยท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับปกครอง พนักงานเทศบาลตำบลเมืองคงแล้วก็ปกครองอำเภอราศีสไลยนะครับ
กตะศิลารำลึก พี่น้องชาวตำบลเมืองคงนะครับทุกหมู่บ้านทุกชุมชน ได้แสดงออกในการประเพณี บรรพบุรุษผู้ นำพา พวกเราลูกหลานสร้างบ้านก่อเมือง ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดูแลคุ้มครองนะครับ
มาเอาขวัญ เสร็จจากการลำหน้า สำนักงานเทศบาลตำบลเมืองคงเราจะเคลื่อนขบวนเข้า สู่ การแห่เรือเซิงสไนนะครับเพราะว่าตอนนี้ขบวนหลักก็ขยับเพื่อให้ขบวนนางรำเราได้เดินเข้าแล้วนะครับ ใช้เวลาอีกประมาณ1 นาทีนะครับ